ตรงนี้เขาจะเรียกว่ากว๊านพะเยานะคะ เราก็มาส่งมอบรถลูกค้า รถที่มาแรงที่สุดในรถเจ็ดที่นั่งที่เป็นขนาดประมาณนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นตัวนี้เลยนะคะ Xpander Cross สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องพาทุกคนมาที่อ่านี่แอวพะเยาม่วนใจนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่ากว๊านพะเยานะคะ เราก็มาส่งมอบรถลูกค้าที่นี่และตั้งใจว่ามาถ่ายหา location ที่นี่สวยๆเลยนะคะ ลองสาดกล้องไปรอบๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ชื่ออนุสาวรีย์อะไรเดี๋ยวน้องขึ้นให้ข้างล่างนะคะ เพราะน้องยังจำชื่อไม่ได้นะคะ ซูมเอา ค่ะ คราวนี้นะคะให้ชมความสวยงามของกว๊านแล้วนะคะ ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพะเยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่เราเอามาส่งที่พะเยาเป็นรถรุ่นไหนแล้วก็สีอะไรนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้รถที่มาแรงที่สุดในรถเจ็ดที่นั่งที่เป็นขนาดประมาณนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นตัวนี้เลยนะคะ Xpander Cross hev นะคะ ซึ่งเป็นรถ Full Hybrid Hybrid แบบเต็มระบบนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตัวนี้น้องแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้ากันบ้าง อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโลโก้ Xpander Cross สีดำเงาๆแบบนี้นะคะ ดูสวยและก็ คลาสสิกมากนะคะอ่าแล้วก็ ด้านล่างนะคะชุดสเกิร์ตนะคะ ชุดสเกิร์ตที่แต่งเป็นสีฟ้าที่ทำมาเพื่อตัว hev โดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้เป็นชุดของ Sport Rider M นะคะ หน้าตาของ Cross ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วด้านบนสังเกตไหมคะ ถ้าเป็น Cross นะคะ ให้มองแบบนี้เลยว่าด้านบนจะมีราวหลังคา และด้านข้างนะคะ นี่ ด้านข้างก็จะมีแบบนี้ อ่า มีแบบว่าเป็น เป็นคิ้วล้อมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกาบข้างแบบนี้มาจากโรงงาน แล้วในตัว hev จะสังเกตว่าจะมีแถบสีน้ำเงินเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และชุดสเกิร์ตกับสเกิร์ตด้านข้างเราก็มีให้นะคะ มันก็จะมีแต่งแถบสีฟ้าเพื่อให้รับกันกับสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นสีฟ้า อ่า มาต่อกันที่เบ้ามือที่เป็นของแท้นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นลาย Kevlar และก็คิ้วกันศาสตร์ค่ะ และฟิล์มนะคะ ฟิล์มเราแถมเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ สิบ ปีเต็มนะคะ อ่ะ มาดูกันด้านในนิดนึงเนาะจะให้ดูว่า ตัวนี้นะคะ พรมนะคะ เราแถมให้เป็นพรม หก ดี สามารถเลือกลายได้ เดี๋ยวขึ้นลายให้ดูว่าเรามีแบบไหนให้บ้างนะคะ น้องบอกตรงๆเลยว่าน้องจะไม่เน้นแต่งอะไรที่เป็นการอัปเกรดเกี่ยวกับ อ่าระบบไฟของตัวรถนะคะ ซึ่งเวลามีปัญหาขึ้นมาทางมิตซูแจ้งว่า อ่าถ้าตรวจสอบพบว่ามาจากการเปลี่ยนแปลงตัวรถของเรานะคะ ก็จะไม่ได้รับประกันแล้วนะคะ มีตัวไหนอีกนะเมื่อกี้อ่ะอีกนิดนึง เปิดอีกรอบนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้แปะให้ลูกค้าเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะคะ น้องเน้นแถมการใช้งานที่ใช้ได้จริงและอ่า และทำให้รถดูหรูหรามากขึ้นนะคะ และก็ไม่ดัดแปลงตัวรถเพื่อการใช้รถระยะยาวนะคะ รถไม่ใช่ว่าเราขับแค่ปีเดียวแล้วเราก็เลิกใช้มันไม่ใช่นะคะ เราใช้ระยะยาว ก็เลยไม่อยากให้มีปัญหา อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ต ชุดสเกิร์ตหลังที่เป็นแถบสีฟ้าแบบนี้นะคะ และก็เป็นเขาเรียกว่าสเกิร์ตท่อเหลี่ยมคู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ Sport Rider M แล้วอย่างที่ใครๆชอบ ชอบเอ่อหลายๆคนละกันอยากใส่ประตูท้ายไฟฟ้าน้องถึงไม่แนะนำเพราะว่าประตูท้ายตัวนี้มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเปิดยากหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ง่ายไหมคะ นี่ เปิดง่ายเลย เห็นไหมคะเนี่ยการปูพรมพรม วี ไอ พี หก ดี ของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลย นะคะ อันนี้สำหรับนั่งกันห้าคนนะคะ ก็จะนั่งได้แบบนี้แล้วก็พับไปแบบนี้ อ่ะอันนี้นะคะกล้องหลังของเราก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราให้ดูว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกเราจะมองเห็นหรือเปล่ากล้องหลัง นี่ไงอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้นะคะ และก็เซ็นเซอร์ อ่าอันนี้ลูกค้าขอมา และก็เซ็นเซอร์ของเราคือเก็บเนียนมากนะคะ อยู่แบบนี้เลย โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูรอบคันรถแล้วก็เจอกันข้างหน้าเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Xpander Cross สีขาวของเรานะคะ ตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ และตอนนี้นะคะ ราคานี้จะยังคงอยู่ถึงแค่วันนี้เท่านั้นวันที่ เจ็ด นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อในราคาปกติต่อไปก็คือจะปรับเป็น เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ และดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ลูกค้ายังติดต่อมาหาน้องได้เรื่อยๆนะคะ น้องดูแลให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนกับบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ริมกวานพะเยานะคะ ซึ่งก็เต็มไปด้วยภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาหาเดินเล่นมาหาถ่ายรูปมาหาเก็บภาพความประทับใจนะคะ จะบอกว่าตรงนี้บรรยากาศดีนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มสายแล้วก็จะแดด เยอะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีคนไปไหว้อนุสาวรีย์ของจังหวัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากกันด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้น้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ